เฮ้ฮัชชาพงเพชรเบญจพรแสดงและจ้า
จ้าจ้า
เล่นแล้วนะจ๊ะ
มาดูลิเกกันเด้อ
พงเพชรเป็นหนึ่งในพันที่ติดตามทั้งโลกศิวิไลที่งานในด่านสินไทยเราจงฟังใจจดจำลีลากระหลอกมาลำแล้วลองว่าน้ำเนื้อใคร พงเพชรมาแล้วพงเพชรมาแล้วพงเพชรมาแล้วจ้า พงเพชรมาแล้วพงเพชรมาแล้วจ้า
จ้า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 
อังเปาครับอังเปา
พงเพชรเป็นหนึ่งในพันที่ติดตามทั้งโลกศิวิไลที่งานในด่านสินไทยเราจงฟังใจจดจำลีลากระหลอกมาลำแล้วลองว่าน้ำเนื้อใคร พงเพชรเล่นแล้วพงเพชรเล่นแล้วพงเพชรเล่นแล้วจ้า
พงเพชรเล่นแล้วพงเพชรเล่นแล้วจ้า เฮ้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 มาดูลิเกกันเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ลิเกเล่นแล้วนะจ๊ะแม่ตาหวาน อ่ะฮะ
ลุย
จ้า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 
จ้า จ้า
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
เฉียบ
อิสลาม
ตามตำรับเนี่ยรู้ว่าไอ้ครูก่อนขอยอก่อนขึ้นพนมก้มเกศาน้องคำนับกราบผู้ที่บูชา ตามตำราสืบสร้างแต่ปางบันองค์พระพิฆเนศวรคนกราบเท้าเทพเจ้าผู้ฉลาดและอาถรรพ์ที่เป็นเส้นเป็นคนชาปัญญาชาญปาฏิหาริย์ที่มีสี่กร องค์พระยาโกนาเนื้อก็เหลือลิดพูดว่าดิเพไว้สั่งสอนพระประสบปัญญาสดสร้างบทกลอนคนละครฟอนลำมีตำรา องค์พระเพชรชลูกันก็ชาลิต ผู้ประดิษฐ์เพลงไว้ศึกษา ซึ่งสังคีดีสีปีชวารามนากลองโทนตะโพนไทย เดิมลิเกฮามาจากแขกให้เห็นแปลงนอกแปลคิดแก่ขายมาเป็นสนาฏศิลปินไทย เล่นที่ไรออกที่แรกแขกทุกทีพันและวังชาไปแขกออกมาลิเกก็มี อิสลามลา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 
เออพงเพชรเบญจพรมาแล้วจ้า
จ้า
มาดูลิเกกันเด้อ
มาสิมาเป็นแฟนพี่สิมาน้องมาเร็วๆไวๆเรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งระอาหัวใจชายวางเขาเจอเลยช่างนางตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียวของพี่ก็มา มาลายลอยวนเคยของจะล้นคอชายมาลายน้ำใจของแฟนเคยให้ล้นลามเรารักกันจริงจะทอดจะทิ้งลงก็ตามอย่าเพิ่งใจดำเป็นแฟนประจำเถิดหวานตา คุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายลืมแล้วหรือไรมีหลานใหม่เดียวนี้แฟนๆที่รักอย่าเพิ่งรีบหักไม่ตีลองมารักอีกสักทีเดียวนี้มีดีเมตตา ที่ไม่เจ้าชู้การเข้ารู้กันดีจงช่วยปลานี่ลิเกยมพี่เงินน้อยมัวหาเงินเพลินกูรักเลยเฮินลมลอยที่ซ้อมหน้าพลอยสงสารพี่หน่อยนะกันดา โอ้ยมาชมลิเกเล่เข้ามา อิสลามลาลาลา
เออ พงเพชรขายใจใครจะซื้อจ้าใจดีดีเด้อ
พงเพชรขายใจใครจะซื้อโปรดยื่นมือรับไปจะได้ไหมใครมีสตางค์แดงเดียวเอาไปแน่ยอมทุ่มใจขายให้อย่างนี้ลังพงเพชรขายใจที่บอบช้ำคนใจดำทำอกหักให้รักพังหัวใจของเราเศร้าจัง ไร้ความหวังสูญสิ้นกำลังใจประกาศขายใจทอดตลาดใครเมาขาดเอาไปค้าหากำไรหัวใจดวงนี้รักผู้หญิงจริงจากใจใครซื้อไปถูกใจแถมตัวให้ฟรีพงเพชรขายใจใครจะซื้อโปรดเชื่อถือข้างในใจดีดีไม่มีเงินใจต่อใจแล้วเอาไปสิ
สอจ้า ฮันแน่ ใจดีดีเด้อ
หัวใจดวงนี้พงเพชรอนุโมทนา
เฮ้
สุดซา
จ้า
ประกาศขายใจทอดตลาดใครเมาขาดเอาไปค้าหากำไรหัวใจดวงนี้รักผู้หญิงจริงจากใจใครซื้อไปถูกใจแถมตัวให้ฟรีพงเพชรขายใจใครจะซื้อโปรดเชื่อถือข้างในใจดี ดีไม่มีเงินใจต่อใจแล้วเอาไปสิ หัวใจดวงนี้พงเพชรอนุโมทนาโอ้ยมาชมลิเกนะจ้าขวัญตา ลิเกแล้วนะจ๊ะแม่ตาเขียว
ตาหวานจ้า